แม่บ้านคนจน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ยุพาเป็นหญิงสาวที่ได้รับการยกย่องจากครอบครัว เนื่องจากเธอเรียนจบปริญญาตรี และก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ เธอมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อครอบครัว แม้จะมีความสามารถและวุฒิการศึกษาสูงกว่าเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้าน แต่หลังจากเรียนจบ ยุพากลับเลือกที่จะทำงานเป็นแม่บ้านในโรงแรมใกล้บ้าน แทนที่จะไปทำงานในเมืองหลวง เหมือนลูกหลานบ้านอื่น ที่ไปสร้างฐานะในกรุงเทพ แม้ครอบครัวจะไม่เคยตำหนิในเส้นทางที่ยุพาเลือก แต่เธอกลับเจอเสียงนินทาและคำพูดเสียดสีจากญาติพี่น้องที่ไม่เข้าใจ บ่ายวันศุกร์หลังเลิกงาน ยุพาก็กลับมาที่บ้านเหมือนทุกๆอาทิตย์ เธอกำลังเก็บผักเพื่อเตรียมทำอาหารเย็นอยู่หน้าบ้าน ทันใดนั้น ญาติพี่น้องของเธอก็เดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี ต่างมองมาที่ยุพาที่ยังคงอยู่ในชุดทำงานของแม่บ้านโรงแรมในเมือง พวกเขาแสยะยิ้มก่อนจะหยุดพูดคุยด้วยน้ำเสียงเสียดสี ไม่น่าเลยจริงๆนะยุพา อุตส่าห์เรียนจบสูงขนาดนั้น แต่ทำไมทำไมถึงมาทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมแถวนี้ได้ ทำเหมือนคนไม่มีวุฒิ นั่นนะสิ พ่อแม่ก็พากันภูมิใจนักหนา ว่าลูกเรียนจบปริญญาตรีมา ป้าป้าก็คิดว่าเอ็งจะไปทำงานทำการในกรุงเทพเสียอีก ถ้าจะทำงานแถวนี้ไม่รู้จะเสียเวลาไปเรียนสูงๆทำไม ญาติอีกคนพูดเสริม พร้อมกับหัวเราะเบาๆ ยุพาฟังเงียบๆ พยายามข่มอารมณ์ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ งานแบบไหนหรือทำที่ไหนก็ไม่สำคัญหรอกจ้ะป้า ขอแค่เป็นงานสุจริต และช่วยครอบครัวได้ก็พอ ญาติญาติพากันมองหน้ากันอย่างเหนื่อยใจ ก่อนจะมีคนหนึ่งพ่นลมหายใจแรงๆ เฮ้อ พูดแบบนั้นมันก็ถูก เพราะถ้าเอ็งไปทำงานกรุงเทพตั้งแต่แรกนะ ป่านนี้เอ็งก็ได้เงินเดือนดีๆ มีหน้ามีตาเหมือนลูกๆของพวกป้า ยุพาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เอ่ยตอบ หนูอาจไม่ได้ทำงานเงินเดือนสูงๆในกรุงเทพ แต่หนูมีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่ เท่านี้หนูก็พอใจแล้วจ้ะ คำตอบของเธอทำให้ญาติพี่น้องพากันถอนใจออกมา แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะมีเงินเก็บไปซื้อรถป้ายแดง ขับเหมือนคนอื่นๆเขา หนูยังไม่อยากได้รถหรอกจ้ะ ภาระมันเกินตัวหนูไป แต่เชื่อสิว่าพ่อแม่เอ็งอยากได้รถ รถใหม่ป้ายแดง ใครๆก็อยากขับ นี่อีกไม่กี่วันนะ ลูกป้าก็กำลังจะออกรถใหม่ เห็นว่าจะขับมาบ้านให้หลวงพ่อที่วัดเจิมรถให้ หนูยินดีด้วยนะจ๊ะป้า เออเออ มีลูกอย่างเอ็งนี่ คงหวังพึ่งอะไรไม่ได้จริงๆ เอ่ยจบบรรดาญาติญาติก็พากันเดินไป ยุพาทนฟังทุกคำโดยไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไป เธอยิ้มบางๆให้พวกเขาก่อนจะเดินกลับเข้าบ้าน ผู้เป็นแม่ยืนฟังอยู่นาน เอื้อมมือมาลูบไหล่ของลูกอย่างปลอบโยน เพราะบรรดาญาติญาติมักจะพากันพูดถากถางให้เจ็บใจแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนอดที่จะสงสารยุพาไม่ได้ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของใครหรอกนะลูก ยุพายิ้มให้แม่แล้วเอ่ยรับ จ้ะแม่ แต่การนินทาถึงยุพาก็ยังไม่จบ นอกจากคนในเครือญาติก็ลามไปถึงคนในหมู่บ้าน ทุกคนต่างพูดไปว่าเธอจบปริญญามาแท้ๆ แต่กลับเลือกงานต่ำต้อย ที่ไม่เหมาะสมกับวุฒิที่อุตส่าห์ร่ำเรียนมา จนถึงตอนนี้ยุพาก็ยังใช้รถมอเตอร์ไซคันเก่าคันเดิม เสื้อผ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนใหม่ จนกลายเป็นที่หัวเราะเยาะของญาติหลายๆคน ทุกครั้งที่ถึงช่วงสงกรานต์หรือวันรวมญาติ ญาติพี่น้องรุ่นเดียวกันที่ไปทำงานในกรุงเทพก็มักจะแวะเวียนมาคุยโอ้อวด เรื่องความสำเร็จของตน ให้ยุพาฟังเสมอๆ อย่างวันนี้ บัวที่กลับมาจากกรุงเทพก็ตรงมาหายุพาตั้งแต่เช้าตรู่ ทำงานเป็นแค่แม่บ้านแบบนี้ วันหยุดเคยไปกินของแพงๆในห้างบ้างไหมยุพา ไม่เคยหรอกจ้า ฉันชอบกินข้าวร้านตามสั่งมากกว่า ยุพาส่ายหน้าปฏิเสธ นั่นสินะ กาแฟก็คงซื้อแค่รถเข็นลุงแก่ๆธรรมดาธรรมดาใช่ไหม บัวกอดอกเอ่ยถามลูกพี่ลูกน้องที่เธอดูแคลนมาตลอด เธอจบแค่ม หก แต่ได้ทำงานที่กรุงเทพแถมเงินเดือนก็มากกว่าคนจบปริญญาตรีอย่างยุพาอีก ได้แต่งตัวสวยๆตลอด กลับมาเยี่ยมบ้านแต่ละครั้งก็เป็นที่พูดถึงเสมอว่าสมแล้วที่ไปเป็นสาวกรุงเทพ จ้ะ กาแฟแบบนั้นราคากี่บาท แพงสุดก็แก้วละยี่สิบบาท กระจอกจัง ของฉันแก้วเป็นร้อยๆเชียวนะ รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ กาแฟแก้วแพงๆแบบนั้น หอม อร่อย ฉันกินทุกวันจนติดไปแล้วล่ะ วันหยุดเราไปเดินห้างกัน กินข้าวแพงๆ ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ คนกรุงเทพเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้ปกติเหรอจ๊ะ สิ้นปีนี้ ฉันน่าจะได้โบนัสหลายเดือน ตั้งใจจะไปซื้อทองสักสองสามบาทใส่เล่นๆ ซื้อกระเป๋าสวยๆ รองเท้าดีๆ บัวยังคุยโอ้อวดไม่หยุด ดีจังเลยจ้ะ ยุพาไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนกับคำโอ้อวดของลูกพี่ลูกน้องอย่างบัว อีกไม่นานฉันก็จะแต่งงานกับหนุ่มกรุงเทพ ใช้ชีวิตอยู่กับแสงสีเสียงไม่อุดอู้ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนเอง แต่ทำงานที่นี่ก็ดีนะพี่ ได้อยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ จ้ะแม่ลูกกตัญญู แต่ว่าเย็นนี้เธอจะไปดูหมอลำไหม ถ้าไปฉันจะออกเงินค่าตั๋วให้ ไม่ดีกว่าจ้ะ ฉันไม่ค่อยชอบไปที่เสียงดังๆ แปลกคนจริงๆนั่นแหละ เอ่ยจบ บัวก็เดินจากไป ส่วนยุพานั้นถอนหายใจเล็กน้อย แล้วก็เดินเข้าบ้าน พอเจอหน้าแม่ก็ยิ้มให้ แล้วบอกว่าบัวมาคุยเรื่องอะไร คนเราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้หรอกลูก จ้ะแม่ ยุพาเอ่ยรับ กระทั่งช่วงค่ำก็มีคนมาหาที่บ้านอีก ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล นี่ยุพา เสียงของป้าแย้ม เอ่ยทักยุพาขึ้น พร้อมกับส่งยิ้มให้อย่างมีเลสไน แล้วใช้สายตาสำรวจหลานสาว ไล่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าก็ว่าได้ จ้าป้า ไอ้เข้ม ลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็สนใจเอง เลยให้ป้ามาถามว่าถ้าจะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ เอ็งจะว่ายังไง ทันทีที่เจอหน้ากัน ป้าแย้มก็พูดเข้าประเด็นอย่างไม่อ้อมค้อม เพราะถ้ายุพาตกลง คนเป็นแม่สื่อแม่ชัก ก็คงได้เงินค่าตอบแทนมากโข ฉันไม่ชอบพี่เข้มจ้ะ แต่บ้านไอ้เข้มมันรวยนะ แต่งงานไป เอ็งก็อยู่สุขสบายไปทั้งชาติ ไม่ต้องไปทำงานเป็นแม่บ้านงกงก ให้ใครโขกสับ ใช้งานเหมือนคนรับใช้แบบนั้น ไม่เป็นไรจ้ะป้า หนูรักงานของหนู อีกอย่างหนูไม่อยากไปเป็นเมียคนที่สามสี่ห้าของใคร โอ้ย ไอ้เข้มมันก็เจ้าชู้ตามนิสัยผู้ชายนั่นแหละ แต่มันก็จะยกเองเป็นเมียตีทะเบียน จัดงานแต่งให้ใหญ่โต ก็เห็นพูดแบบนี้กับผู้หญิงใหม่ๆที่อยากได้ไปเสียทุกคน แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ พูดอะไร ระวังปากหน่อย ป้าแย้ม ปรามหลานสาว หนูพูดเรื่องจริง ป้าจะโมโหทำไม อีกอย่างต่อให้ผู้ชายทั้งโลก เหลือแค่พี่เข้ม หนูก็ไม่เอาทำผัวหรอกจ้ะ เอ็งนี่ จนแล้วยังไม่เจียมตัว เอ่ยจบ ผู้เป็นป้าก็สะบัดหน้าใส่ แล้วเดินจากไป ยุพาได้แต่ถอนหายใจออกมาหนักๆ กับความหวังดีของป้าแย้ม ที่เธอนั้นไม่ต้องการ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ยุพายังคงทำงานเป็นแม่บ้าน แต่งตัวธรรมดาธรรมดา ไม่ได้หวือหวา ผู้ชายหลายๆคนสนใจเธออยากเข้ามาจีบ แต่พอรู้ว่ายุพาทำงานอะไร ก็พากันเปลี่ยนใจ ทุกครั้งที่เป็นวันหยุด เธอมักจะกลับมากินข้าวกับพ่อแม่ กับข้าวบ้านๆฝีมือแม่นั้นอร่อย จนเธอกินข้าวหมดไปหลายจาน กระทั่งวันหนึ่ง นวลก็เดินตรงมาที่บ้านด้วยท่าทางกังวล หน้าตาเครียดยังเห็นได้ชัด ราวกับมีเรื่องทุกข์ใจอัดแน่นอยู่ภายใน พี่น้อย เสียงของนวลเอ่ยเรียกน้อย ขณะที่เดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะนั่งลงข้างๆ อย่างไม่รอช้า แล้วถอนหายใจออกมาหนักๆ อย่างอัดอั้น มีอะไรหรือนวล ท่าทางเองไม่ค่อยสู้ดีเลย น้อย เอ่ยถามน้องสาว น้องสาวถอนหายใจออกมายาวๆ สีหน้าหม่นหมอง น้ำเสียงที่เอ่ยออกมาเต็มไปด้วยความกังวล ฉันรู้ว่าพี่น้อยอาจจะช่วยอะไรฉันไม่ได้ แต่ช่วยฟังฉันระบายหน่อยได้ไหม ได้สิ ตอนนี้ฉันไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนแล้ว ทุกอย่างในบ้านมันวุ่นวายไปหมด ลูกชายฉันเพิ่งโทรมาบอกว่ามันหมุนเงินไม่ทัน รถที่ผ่อนอยู่ตอนนี้ก็กำลังผ่อนไม่ไหว เห็นว่าอีกไม่นานเขาจะมายึดรถไปแล้วนะพี่ แล้วเมียมันล่ะ หนีไปกับผัวใหม่แล้วนะสิ เอ่ยจบ นวลก็ถอนหายใจออกมาหนักๆอีกครั้ง ใจเย็นๆก่อนนะ ทองหยองที่มันเคยซื้อให้ฉัน ฉันก็เอาไปจำนำหมด แต่ก็ยังไม่พอใช้หนี้ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหา น้อย ฟังอย่างเห็นใจ นวลถอนหายใจออกมาแรงๆ อีกครั้ง และเป็นแบบนี้มาเกือบทั้งวัน ดวงตาที่เคยแข็งกร้าว กลับมีน้ำตาคลอด้วยความกลาดกลุ้ม ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังหาทางออกไม่ได้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆนะพี่ นวลพูดพร้อมกับส่ายหน้าไปมา แววตาที่มองมายังน้อยนั้น เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันอยากจะขายที่มาใช้หนี้ ขายที่เลยเหรอ น้อย อุทานออกมาอย่างตกใจ อืม ที่ผืนสุดท้ายที่แม่แบ่งให้เรานั่นแหละ ถ้าพี่พอรู้ว่ามีใครสนใจซื้อ พี่ก็ช่วยบอกฉันทีนะ ฉันขายไม่แพงหรอก ได้ แล้วนี่เองกินอะไรมาแล้วหรือยัง ยัง ฉันกินไม่ลงแล้วพี่ เฮ้ย ฉันกลับก่อนก็แล้วกันนะ นวลลุกขึ้นจากที่นั่งด้วยสีหน้าหนักอึ้ง แล้วก็เดินกลับบ้าน น้อยถอนหายใจออกมาหนักๆ อย่างเห็นอกเห็นใจนวลน้องสาว เธอเก็บเรื่องนี้ไว้กระทั่งถึงเย็นวันศุกร์ จึงเล่าให้ลูกสาวอย่างยุพาฟังด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเห็นอกเห็นใจนวลน้องสาว เร่งด่วนแบบนี้ จะไปหาใครมาซื้อได้นะ หนูจะซื้อที่แปลงนั้นจากน้านวลเองจ้ะแม่ จริงเหรอยุพา น้อย เอ่ยถามอย่างตกใจ จ้า ที่ดินผืนนั้นติดกับที่ของแม่พอดี หนูเลยอยากรวมเป็นที่ผืนเดียวกัน ยุพาตอบด้วยความมั่นใจ แต่มันใช้เงินเป็นแสนๆเลยนะลูก จ้า เงินสดด้วยนะ จ้า หนูพอมีเงินสดเก็บที่ธนาคารอยู่บ้าง แต่ว่า หนูซื้อไหวจ้ะแม่ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ขอบใจนะยุพา แม่รีบไปบอกน้านวลเถอะ น้าเขาจะได้สบายใจ ได้ได้ น้อยพยักหน้ารับ แล้วรีบเดินไปยังบ้านของนวลทันที ยุพาถอนหายใจออกมาเล็กน้อย รู้ว่าการซื้อครั้งนี้ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ที่เธอเก็บออมมาหลายปี แต่เธอก็เต็มใจที่จะซื้อที่ตรงนั้นเก็บเอาไว้ ยุพา มันจะเอาเงินเป็นแสนๆมาจากไหน ทั้งๆที่มันก็ทำงานเป็นแค่แม่บ้าน เงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไร นวล เอ่ยอย่างดูแคลนหลานสาว เมื่อรู้จากปากของน้อย ว่ายุพาต้องการซื้อที่ดินผืนนั้น มันทำงานหลายอย่าง เก็บเงินมาตั้งแต่ยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่แปลก ถ้ามันจะมีเงินสดเป็นแสนๆนี่นวล น้อยลอบถอนหายใจกับคำพูดของนวลที่ยังคิดไม่ดีกับยุพา ทั้งๆที่ยุพาตั้งใจช่วยซื้อที่แท้ๆ แต่ฉันอยากได้เงินสดพรุ่งนี้เลยนะ ยุพามันมีใช่หรือเปล่าพี่นวล มี น้อยตอบอย่างหนักแน่น ถ้ามี ฉันจะขายที่ตรงนั้นให้ อืม น้อยเอ่ยรับ แต่สีหน้าของนวลดูเหมือนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ทว่าน้อยก็ขี้เกียจจะอธิบายเต็มทนเช่นกัน ข่าวที่ยุพาสามารถซื้อที่ดินได้ด้วยเงินสดกลายเป็นข่าวใหญ่ในหมู่เครือญาติก่อนจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แทนที่จะได้รับคำชม ญาติพี่น้องบางคนกลับวิจารณ์เธออย่างเสียหายหาย คิดว่าเธอต้องเป็นเมียน้อยคนรวยถึงได้มีเงินสดมาซื้อที่ดินราคาหลักแสนแบบนั้น ฉันว่ายุพามันคงไม่ได้หาเงินมาเองหรอก น่าจะเป็นเมียน้อยคนรวยสักคนในเมืองมากกว่า ญาติคนหนึ่งพูดขึ้นในวงสนทนา ด้วยแฝงความอิจฉาและอคติ ฉันว่าต้องใช่แน่ๆ คนที่ทำงานเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาธรรมดาจะมีเงินขนาดนั้นได้ยังไง อีกคนเสริมขึ้นอย่างเห็นด้วย และพวกเขาก็หัวเราะกันอย่างมีความสุขจากการจับกลุ่มนินทา ฉันว่าไม่หรอก ยุพามันไม่ใช่คนแบบนั้น นวลพยายามโต้แย้งให้ยุพา แต่กลับไม่มีใครสนใจ แหมนวล พอยุพามันซื้อที่เองก็เข้าข้างมันทันทีเชียวนะ เปล่านะพี่แย้ม เพราะไม่อยากขัดใจพี่สาวคนโต นวลจึงรีบปฏิเสธ ยุพารับรู้คำนินทาว่าร้ายเธอเหล่านั้น แต่ก็เลือกที่จะไม่สนใจคำพูดของคนอื่น เมื่อได้ที่ดินเพิ่มมา ยุพาก็เริ่มวางแผนสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่ โดยตั้งใจจะเปิดร้านขายของชำเล็กๆ แต่ก็ไม่วายถูกบรรดาญาติดูถูก ร้านเล็กๆแค่เนี้ย จะไปสู้ร้านใหญ่ๆอื่นๆได้ยังไง ฉันอยากทำแค่พอตัวไปก่อน ถ้ามันดีค่อยขยับขยาย จ้า ขอให้มันเจริญนะ น้อย เพราะถ้ามันเจ๊งเพราะเธอ ยุพาคงยิ่งลำบากหาเงินแน่ แย้มเย้ยหยันก่อนจะหยิบขนมติดมือไป ทั้งๆที่ไม่ได้จ่ายเงินด้วยซ้ำ แต่น้อยก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจ กระทั่งสิ้นปีหลังโบนัสออก ยุพาก็ซื้อรถกระบะมือสองให้พ่อ ไว้ใช้งานอีกคัน โบนัสปีต่อมาเธอก็ซื้อวัวให้พ่อหลายสิบตัว ขยายพื้นที่นาและปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงวัวโดยเฉพาะ ฐานะของยุพาค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สวนทางกับบรรดาญาติๆที่เคยดูถูกเธอ เพราะสมบัติที่เคยมีก็เอาไปขายจนหมด อย่างบัวที่ตอนนี้ก็ตกงานต้องหอบข้าวหอบของกลับมาอยู่ที่บ้าน นั่งนั่งนอนนอนให้แม่เลี้ยงไปวันๆ คนเหล่านั้นยิ่งเห็นยุพาได้ดิบได้ดี ก็ยิ่งนินทาว่าร้ายเธอด้วยเรื่องต่างๆนานา แต่ยุพาก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจ ใครพูดอะไรก็ได้สิ่งนั้น เธอคิดดีทำดี ย่อมได้สิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมาเช่นกัน เงินทองก็มี บ้านก็หลังใหญ่ วัวก็หลายสิบตัว แบบนี้เมื่อไหร่จะพาผัวมาเปิดตัวเสียที แย้มเอ่ยขึ้น เพราะไม่อยากให้ยุพาได้ดีไปกว่าลูกตัวเอง และต้นตอที่ปล่อยข่าวเสียหายหาย นินทากุเรื่องใส่ความยุพา ก็คือป้าอย่างแย้ม ผัวใครจ๊ะป้า ยุพาแกล้งถาม ทั้งๆที่เข้าใจความหมายดี ผัวเองไงยุพา จะซ่อนไว้อีกนานเท่าไหร่ หนูยังไม่มีผัวจ้ะ อ้าว แบบนี้คนทั้งหมู่บ้านก็เข้าใจผิดกันไปเองหรอกเหรอ ว่าเอ็งมีผัวแล้ว จ้ะ เอ็งนี่ยังไง ใครเขานินทาก็ไม่สน ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงนี่จ๊ะป้า อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลย ป้ายังสงสัยว่าผู้หญิงตัวคนเดียวแบบเอง จบถึงปริญญา แต่มาทำงานแค่แม่บ้านเงินเดือนไม่กี่บาท แต่มีเงินเก็บไปซื้อที่เป็นแสนๆด้วยเงินสด ไหนจะสร้างบ้าน ซื้อรถ ซื้อวัวนั่นอีก เอ็งทำได้ยังไง ถ้าไม่มีคนช่วย ไปเป็นเมียน้อยใครก็บอก หนูทำงานเก็บเงินคนเดียวจ้ะป้า ไม่ได้มีผัวคอยช่วย หรือไปเป็นเมียน้อยใคร ใครเชื่อเอ็งก็คงโง่เต็มทน ป้าโกรธหรือเกลียดอะไรหนูเหรอจ๊ะ พูดอะไรของเอ็ง ก็ป้าไม่เคยยินดีในความสำเร็จของหนูเลย ตั้งแต่หนูไปทำงานเป็นแม่บ้าน ป้าก็เอาแต่ค่อนขอดมาตลอด ใช่ ฉันก็อยากถามพี่แบบนั้นเหมือนกัน ว่าโกรธหรือเกลียดอะไรยุพามันนักหนา ถึงว่าร้ายมันไม่เคยหยุด น้อย ที่ทนมานาน สุดท้ายก็เอ่ยถามขึ้น อย่ามาใส่ความฉันนะ แย้มร้อนตัว ฉันได้เห็น ได้ยินกับหูนะพี่ ว่าพี่พูดถึงยุพามันยังไง แต่ที่ผ่านมา ฉันไม่พูด เพราะคิดว่าพี่จะหยุด แต่พอฉันไม่พูด พี่ก็ยิ่งไม่หยุด แถมยังใส่ร้ายยุพามากขึ้นไปอีก ฉันพูดเรื่องจริง แทนที่จะยอมรับ แต่แย้มกลับยืนกรานว่า เธอพูดถูกทุกอย่าง เรื่องจริงมีอะไรบ้างพี่ ยุพามันก็อยู่ของมันดีๆ ทำงานเก็บเงินงกงก ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำ เออเออ ยกหางกันไปเถอะ แล้วฉันจะคอยดู เอ่ยจบ ผู้เป็นป้าก็เดินจากไป เพราะถ้ารั้นจะอยู่ก็คงไม่ได้การ ยุพาได้จะถอนหายใจออกมาหนักๆ เมื่อไรบรรดาญาติพี่น้องจะเลิกเข้ามาถาม เข้ามาคุยเรื่องทำนองนี้กับเธอเสียที เฮ้อ แม่เอื่อมจริงๆ เอ็งก็ทนเก่งนะยุพา ปล่อยให้ป้าพูดดูถูกอยู่ตั้งนาน ก็เราเป็นญาติกันนี่จ้าแม่ เพราะคำว่าญาติกันนี่แหละ แม่ถึงทนมาตลอด แต่หลังจากนี้ใครมาว่าเอ็งเสียเสียหายหาย แม่จะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว แม่จะปกป้องลูกเอง ขอบใจนะจ๊ะแม่ ลูกแม่เป็นคนดี ใครไม่เห็นก็ช่าง แต่แม่เห็น คนดีๆแบบเอง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ จ้า ยุพายิ้มกว้างออกมา แม้จะเหนื่อยใจกับบรรดาญาติพี่น้องบางคน แต่เธอก็เลือกที่จะปล่อยวาง และไม่เก็บมาใส่ใจ แม้ฐานะการเงินของยุพาจะดีขึ้น แต่เธอก็ยังคงทำงาน เป็นแม่บ้านอยู่ที่เดิม ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ไม่ได้อวดร่ำอวดรวย ให้ใครอิจฉา แต่ต่อให้ไม่ทำแบบนั้น บรรดาญาติญาติก็ยังคงเอาเรื่องของเธอไปนินทาอยู่ร่ำไป